ครับผม มื้อนี้บ่าวเอพาพี่น้องมาเบิ่งการเลี้ยงกบในกระชังบก ในบ่อกระชังบกเด้อครับผม นี่ อันนี้คือลูกกบนะครับ ขนาดไซส์ส่ำโป้มือนี่แหละครับ เพิ่นกำลังย้ายบ่อเข้าใหม่ครับ ย้ายเข้าบ่อใหม่ เห็นบ่นี่ กำลังเป็นฮวกอยู่ก็มีครับ <laughs> บ่ทันได้กัดหาง เห็นบ่ นี่กระชังบ่อ บ่อกระชังบกประมาณ2 คูณ 3 นะครับผม นี่ความกว้าง 2 เมตร ความยาว 3 เมตรนะครับผม เพิ่นก็ใส่น้ำไว้ เห็นบ่ กำลังย้ายมา นี่ อยู่ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นกบ กบใหญ่ครับผมนี่ ผิวปากใส่นี่โดดใส่เลยได้ครับพี่น้อง เบิ่ง ประมาณอยู่นี่ประมาณ 200 กว่าโตครับนี่ พุ้น บ่อนี่ก็จะล้อมด้วยกระเบื้องครับผม แล้วก็สิเฮ็ดเป็นบ่อให้เพิ่นเล่นน้ำประมาณเมตรนะครับ ประมาณเมตรคูณเมตร 50 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่เป็นขี้ดินนะครับ ให้เพิ่นได้ไปง่อยนะครับ เลี้ยงแบบนี้กบนี่ใหญ่ไวเด้อครับผม กระโดดใส่เลยนะครับผม คาบมือเลยว่าหั่น เอาลองเบิ่ง
เอ้ย เอ้ย
พุ้น กระโดดใส่เลยเด้อครับ โอ้ บ่ธรรมดาพุ้นน่ะ
เอ้ย
พิกัดอยู่บ้านหัวนาคำนะครับผม นี่บ้านหัวนาคำ ตำบลกระเบื้อง อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ย อนายย่านตินาย ไอ้ดินสวัสดีพี่น้องนะครับ
ครับ วันนี้น้องไอดินจะมาหยอกกบเลยครับ
หยอกกบ
หยอกกบ กัดเลยว่ะ
กระโดดสวมมือ เอ้ย กบแหม เพิ่นบ่ทันได้ถ่ายน้ำเด้อครับเด้อ เพิ่นสิให้กินเหยื่อยามมื้อแลงครับผม เพิ่นสิให้กินอาหาร อาหารก็เป็นอาหารเม็ดนะครับผม พุ้น อู้ อู้ โดดมาเลย พุ้นน่ะ ปื๊ด นี่ โอ้ เพิ่นกำลังเกี่ยเหยื่อ อันนี้คอกนี่จักโตครับนี่
พันเลย พัน พัน
อู้ ฮอดพันเลย พื้นที่ประมาณ 2 เมตร 50 คูณ 5 เมตร ถึงบ่ คือ 4 เมตร
เฮ้ยเบิ่งตัวนั่นน่ะ
ความยาว อันนี้เป็นบ่อดินแท้ๆ เลยนี่ เป็นหัวอาหารกบ อันนี้ใส่ประมาณ 3 นิ้ว ส่ำ 3 นิ้วนี่แหล้วเนาะ
เดือนกว่า
3 นิ้วแบบนี้ พูน พูน ไปแล้ว ไปแล้ว มันไล่คุ้มเด้อนั่นนาย มันไล่คุ้มเด้อนั่นน่ะ <laughs>
ย่าน
ไล่ขบเอาเด้ โอ้อันนี้เม็ดกลางคือเม็ดใหญ่ อาหารเม็ด
นี่เม็ดใหญ่
โอ้นี่
ตัวนี้เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ เป็นหัวอาหารกบโดยเฉพาะโอ้สมพ่อมันใหญ่ไว้
เลี้ยงบ่อดินมันใหญ่ไว้
ครับ
คือธรรมชาติอยู่
1,000 กว่าตัว
มาแล้วนะ
มีโฮมสแลนพร้อมด้านบน นะครับผมข้างล่าง ล้อมด้วยกระเบื้องครับทั้งขางล้อมกระเบื้อง มานายมาออกมาปิดคอกไว้
โอเค
อันนี้ได้พ่อเดียนไปครับนี่ลูก ตัวที่เป็นหวกที่ผมมาสุดก่อนนั่นบ่นี่ สำนีตัวเขาขายตัวละบาท
ไปมาเบิ่งแล้วหนูไปเบิ่งฟังบุญ
ครับ
มันแข็ง
อันนี้เลี้ยงในกระชังบกครับพี่น้องเพิ่นกำลังถ่ายน้ำออกแล้วก็จับไปย้ายบ่อ ย้ายบ่อบัดนี้สิเปิดน้ำใส่ใหม่ที่เนาะบัดนี้เนาะ นี่ย้ายมาไว้บ่อนี่ครับ
กัดหัวดัง
นี่ครอบหยัง
อันนี้คอกกบ
ตัวใหญ่บ่
แมน
ที่กัดหนูเมื่อกี้เนี่ย
แมนนี่ละหมู่นี่ละ <laughs> สิได้แยกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีหน้านำบ่นี่
แม่น
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่แยกออก
มันพันธุ์อิหยังมันคือหัวเขียวๆคือกบนาเฮาแท้ มีทั้งตัวเขียวตัวเหลือง
แม่นอยู่
อะไรตัวพ่อแม่
ปุ่นทั้งเทิงปุ่นคือบ่ลงมากินน้ำหมู่ อิ่มแล้วบ่
แม่ตัวใดเป็นพันแม่ผู
ก็นี่ล่ะพ่อแม่พันธุ์เพิ่นสิเลือกคัดไว้ตัวใดตัวงามๆอู้กระโดด โดดใส่มือเลย
แล้วตัวหน่อย
<laughs> ขาบมือแล้ว
ตัวหน่อยกัดหนูบ่
โอ้
พ่อเอตัวหน่อยกัดหนูบ่
ปาดโถ่เบิ่ง
พ่อเอตัวหน่อยกัดหนูบ่
กบยังบ่ย้านคนจังหน่อย แล้วกบผมเลี้ยงคนย่างเข้าไปแล้วหนีเบิด
เอ้า
<laughs> ปีกายปีก่อนผมย่างเข้าไปอันถ่ายน้ำ ซื่อๆก็แล่นหนี โดดหนีเบิด
ตัวเอิ้นมันแต่น้อยเคยชินยินเสียงนี่มันสิหูเลย
เออ
แต่เป็นหัวคุณเนาะ
<laughs>
ยินเสียงนี่ปุ๊บมันสิมาเลยเด้
มันจื่อได้
มันจื้อได้
คันเฮาพี่ปากเสียมันก็ได้ยิน
ผิวปากใส่มันก็จื่อได้มันก็โอ้อยู่
เกือบไงหลัง
หัวอาหารหวก อาหารกบน้อย บ้านสวนแม่ตันนะครับผมนี่บ้านหัวนาคำโอ้เพิ่นเฮ็ดดีแฮงพี่น้อง
ใส่ พ่อแม่พันธุ์
นี่เพิ่นกำลังสิปลูกผัก
พ่อแม่พันธุ์อยู่หม้องไหนอ่ะ
ปลูกผักปลูกผักนี่ก็จะเป็นแหล่งน้ำ สูบน้ำบาดาลไปเติมสระน้ำใสๆ
พ่อแม่พันธุ์อยู่ไหน พ่อ
ด้วยระบบโซลาร์เซลล์
พ่อแม่พันธุ์อยู่ไหน
นี่พ่อแม่พันธุ์อยู่นี่มาสิพาไปเบิ่ง โอ้ต้นบักม่วงบักสีดา หน่วยงามงาม นี่ไง
พ่อแนวเปิดอยู่ฝั่งนี้
พูดเนี่ยเปิด
เบิ่งอ่ะ
อู้ เนี่ยบ่ค่อยเห็นดำไปน้ำกันเอาโลด
พ่อหนูอยากเข้าไปเบิ่งอ่ะ
นี่ เขาบ่ได้
ทำไม
ทางนี้ก็สิเป็นตัวแม่ ตัวใหญ่ๆนี่เป็นตัวแม่ แม่พันธุ์เพิ่น
ฮ้อนแดด
จักโต 10 กว่าโต 16 โตบ่ ไปกินน้ำติล่ะ นี่ตัวนี้ตัวผู้ บ่อนี่เป็นตัวผู้ นี่แหละครับ ภาพรวมของบ่อกบก็จะเป็นประมาณนี้ ล้อมด้วยกระเบื้องครับ ด้านนอก ข้างในก็จะเป็นผ้าแยงเขียว นี่เพิ่นเฮ็ดไว้ปลูกบักบวบใส่ทั้งเทิงพร้อม ยามอยากกินอ่อมกบก็จับกบขึ้นไป เก็บบักบวบไปพร้อม เข้าท่าแฮงพี่น้อง พุ้น เอ้า เสียงกบฮ้องล่ะ เสียงกบฮ้อง โอ้ย นี่บักบวบ